เป็นโซนอุโมงค์ต้นไม้เพื่อนๆนะครับอุโมงค์ต้นไม้ มีต้นไม้นานาพันธุ์ครับก็เป็นไม้ป่าเศรษฐกิจนี่แหละครับ แล้วก็มีทองร่องสวน นะครับเห็นไหมครับว่า กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ใช้ระยะเวลา มากกว่า6 ปีแล้วครับเพื่อนๆ กว่าจะเข้าที่เข้าทาง แล้วก็อาศัย การเจริญเติบโตงอกงามของ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ จะพาไปดูอุโมงค์ไผ่ทางนู้นครับเพื่อนๆ ทุกเรื่องราวก็จะมีเรื่องเล่านะครับกว่า จะทำอะไรที่มันสำเร็จ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาครับใช้ความอดทน ค่อนข้างสูง ต้องใช้คำว่าสูงมากเลยแหละ กว่าจะได้นะ กว่าจะสำเร็จ กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่นะ อุโมงค์ไผ่เพื่อนๆส่วนนี้ก็เตรียมไว้ทำคาเฟ่ครับคาเฟ่ bamboo cafe ครับ นี่ บรรยากาศ นี่ครับ เป็นอุโมงค์ไผ่เพื่อนๆอุโมงค์ไผ่ แล้วก็ต่อโดยอุโมงค์ต้นไม้ครับนี่เห็นไหมครับ เมื่อปีที่แล้วยังเป็นป่าอยู่นะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นป่า ก็ใช้ระยะเวลา คนเราก็จะมีช่วงจังหวะชีวิตนะครับ ครับมี จังหวะชีวิตมีช่องเวลาแล้วก็โอกาส ของแต่ละช่วงนะครับ กว่าจะทำอะไรสำเร็จก็ต้องใช้เวลาครับ มันเป็นวิถี บางทีก็เจอปัญหาด้านสุขภาพเจอปัญหาด้านภาวะการเงินเจอปัญหาหลายๆด้านครับเพื่อนๆแต่จังหวะชีวิตก็มีครับมีขึ้นมีลงนะ มีขึ้นสุดลงสุดลงสุดแล้วก็ต้องขึ้นครับ อย่าไปท้อแท้กับมันครับ นี่ก็เป็นมะละกอฮอลแลนด์ที่ลุงหนึ่งปลูกไว้ครับเพื่อนๆ นี่ให้มาดูมะละกอฮอลแลนด์ครับ ปลูกไว้ขายสุกครับก็ขายออนไลน์เพื่อนๆนี่เลย ความดกของเขาก็ปลูกแบบธรรมชาติเลยครับเพื่อนๆ ก็ขอติดตามลุงหนึ่งนะครับลุงหนึ่งฟาร์มโชคดี ฟาร์มโชคดีฟาร์มสเตย์คาเฟ่ครับ เรามีไร่นาป่าสวน นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ เกษตรวิถี แหล่งท่องเที่ยว เกษตรธรรมชาติครับแล้วก็แหล่งอาหารอร่อย แล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อป มากมายเลยครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ขอติดตามลุงหนึ่งนะ โชคดีครับ